ไปทะเลาะกัเขาทาไมล่ะเขาไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาคือเรามันติดนี้สัยชอบไปทะเลาะคือบางทีเข้าใจคือเข้าใจทั้งสองฝ่ายมันผิดด้วยกันทั้งคู่แต่ได้ความที่คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่แต่บางคนก็บอกว่าอาจารย์แต่มันเป็นผู้ใหญ่ขลคราเนะมันไม่เคยฟังใครมันด่าอย่างเดียวเนี้ยอันนี้ก็เข้าใจได้แต่เราอ่ะถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมเพียงพอเราอยากจะเดินออกจากความทุกข์นี้วิธีการง่ายที่สุดคืออะไรเรายอมซะจบ มันจบง่ายที่สุดคือเขาอยากจะทําอะไรปล่อยก็ทําทไปอ่ะเขาคงมาทําอะไรมากกว่าน,นี้ไม่ได้หรอกอย่างน้อยเรามีผัวเราอยู่ข้างๆไงแต่ถ้าผัวไม่เข้าข้างมึงเข้าข้างแม่มึงมึงควรเลิกกับมันนะกูบอกให้เพราะสุดท้ายมึงจะแก้ไขอะไรไม่มได้เลยเพราะมึงอยู่ในบ้านนั้นแต่ไม่มีใครเข้าข้างมึงเลยมึงจะอยู่ยังไงถูกต้องป่ะแต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะเราไม่ไปทะเลาะก,กับแม่เขาแล้วผัวเรายังเข้าข้างเราอยู่อย่างน้อยเราจะยังมีความสุขกับผัวแล้วได้เพราะมึงแต่งงานกับเขาไม่ได้แต่งงานกับแม่เขานะใช่หรือเปล่าเราอย่า,ยาไปมีปัญหา,ขาขขเขาเลยเราอยากมีความสุขก มีความสุขกับสองคนที่เหลือทําอะไรเขารลบลบนอกต่อเขาไปเรามีความเมตตาสงสารต่อเขาจริลเมตตาเผื่อเขาไปประจาเดี๋ยววันหนึ่งใจเขาจะอ่อนลงเองทําดีไปสีแต่มึงติดสันดานอะไรอ่ะมึงติดสันดานตาต่อตาฟันต่อฟันไงเขาด่ามึงมามึงก็ค่อนแขวะเขาอย่างเงี้ยมันก็สมควรกระถนตีปากว่าวจะตีทั้งสองคนทั้งแม่ผัวทั้งลูกสะพ้ายน่ะคนดวลตีด้วยกันทั้งคู่เพราะมันพอกันไงแล้วมันดูละครช่องเจ็ดเยอะไงประเด็น มันไม่อยู่กับความเป็นจริงมันจะตีเขาตลอดเวลาอย่างนี้มันพอได้กันทั้งคู่ดังนั้นถ้าเราอยากจะจบปัญหาในความทุกข์เราแก้ที่เราอย่าไปแก้ที่เขาเราแก้ที่เราได้เดี๋ยวประโยชน์มันจะตกแก่เขาด้วยเดี๋ยวเขาจะใจอ่อนลงเองคนทําดีกับเขาทุกวันน่ะแล้วทําด้วยความเต็มใจไม่ใช่มึงกัดฟันทํานะมึงต้องทําด้วยความเต็มใจเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะเขาจะดีกับเราเองเราไม่ได้ปาถนาว่าเขาต้องดีที่สุดอย่างน้อยที่สุดเขาไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแกเราก็มีความสุขแล้ว เขาจะเฉยๆของเขาไปตอนแรกเขาอาจจะเบียดเบียนเดือดร้อนเมื่อเราทํเดียดเขามากขึ้นเขาก็ยุติการเบียดเบียนเริ่มต้นต่างคนต่างอยู่แค่ต่างคนต่างอยู่เชื่อไหมก็มีความสุขแล้วแล้วเลิกเบียดเบียนต่อกันละกันกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองจบเลยแก้ที่เราอ่ะมันจบเลยบระพวิธีกรรพฤทธเจ้าเลยสอนี่ว่าอย่าไปแก้ที่คนอื่นเลยกลับมาแก้ที่ตัวเราเองกลับมาเช็คลิสตัวเองซิว่าเรามีกุศลกรรมหมดสิบหรือเปล่าถ้าเรามีวันหนึ่งคืนหนึ่งเราจะเลยเมตตาเผื่อเขาเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมีความสุขดีีีีขขึ้้้้้นนเเเเเเออองงรรรราาาาาติ่่่่่มแแแกกกทททยไปะ ทำไมพระเจ้าสอนให้ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองก่อนจําไว้นะเวลาเราจะอยากให้เขาเนี่ยได้ประโยชน์ในสิ่งใดพระเจ้าบอกว่าเราต้องกลับมาแก้ที่เราแม้เราอยากให้เขาได้ประโยชน์นะก็ต้องเริ่มแก้ที่เราแม้เราอยากให้เราได้เองตัวเราเองได้ประโยชน์เราก็ต้องแก้ที่เราไม่ว่าจะอยากให้ประโยชน์เกิดขึ้นแก่เราหรือประโยชน์จะเกิดขึ้นแก่คนอื่นก็ต้องกลับมาเริ่มที่เราเสมอพระเจ้าสอนแบบนี้เลยสมมติเราปรารถนาให้คนเนี้ยนิสัยดีขึ้นคําถามคือเรานิสัยดีหรือยัง S <S เราต้องกลับมาแก้ทิสัยเราให้ดีก่อนเราอยากจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเขาอะประโยชน์เน,นี้ยได้แก่เราหรือยังถ้าประโยชน์นี้ไม่ได้แก่เราเราจะไปสอนคนอื่นยังไงอะมันสอนไม่ได้ไงเราจะสอนให้คนชั่วคนเลวเป็นคนดีคำถามคือเราพ้นจากความชั่วความเลวหรือยังถ้าเรายังไม่พ้นจากความชั่วความเลวคำถามเราจะเอาความดีที่ไหนไปสอนเขามันสอนไม่ได้มันต้องเริ่มต้นจากตัวเองเราจะสอนคนอื่นให้สวยอะต้องเริ่มจากอะไรตัวเองต้องสวยก่อนใช่ป่ะ ม่งั้นมันจะแนะนําเนี่เธอต้องแต่งหน้าอย่างนี้แต่หน้ามึงน,นี่โอ,โ,โอ้โหโหวิธีการทําให้ผิวขาวแต่ตัวมึงสภาพอย่างกระหมาเผาอย่างเงี้ยนะคําถามคือมึงจะทําไปแนะนําความสวยความงามความขาวผิวงามกับเขายังไงอะคําถามคือมึงยังไม่ดีเลยอะใช่ปะ่ะอย่างอาจารย์เนี้ยอาจารย์จะเป็นหน้าสมมุติจะมีอาจารย์จะมีคนเอาพรีเซนเตอร์มาให้ตารีวิวสินค้าอาจารย์รีวิวให้หนูหน่อยวิธีการปลูกผมให้ผมดกดําคําถามคือคุณจะรีวิวให้มันยังไงกูหัวล้านอย่างนี้ใช่ไหม ตัวเองต้องอะไรเกิดประโยชน์ก่อนอาจจะต้องมีผมจะมาถึงจะรีวิวยาสับผมหรือ,อยาปลูกผมได้ดังนั้นมาต้องทําอะไรประโยชน์ต้องตกแก่ตัวเองก่อนเพื่อประโยชน์นั้นจะได้ไปบอกแก่คนอื่นได้เพราะเะ้าจึงบอกว่าอยากเกิดประโยชน์แก่ใครต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนเช่นเดียวกับอยากแก้ไขแม่ผัวใช่ไหมมึงแก้มึงก่อนถ้าแก้มึงได้เมื่อไหร่เดี๋ยววันหนึ่งมึงจะแก้แม่ผัวได้เพราะแม่ผัวจะดูว่าอะไรเออว่ะมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเดี๋ยวเขาก็จะละเบาลงเมื่อเบาลงเป็นไง ชีวิตชีวิตก็มีความสุขคนกลางอาจจะลําบากที่สุดกบผัวมึงเองคําถามคือรักผัวไหมถ้ารักผัวแก้ที่เมืองจบง่ายงถ้ารักผัวทําเพื่อเขาหน่อยเพราะสุดท้ายตัวผัวเรากับแม่เขาเขารักกันอยู่แล้วเพราะเขาเป็นลูกเป็นแม่กันแต่เรามันเป็นคนนอกที่เพิ่งเดินเข้าไปเป็นคนในดังนั้นถ้าเราปรารถนาดีกับใครเริ่มต้นที่เราแก้ที่เราอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้ทาให้ใครสบายใจทําให้ผัวเราสบายใจดีที่สุดเพราะเราต้องอยู่กับเขาคําถามคือทะเลาะกับแม่แล้วเราไปคุยกับเขาอ่ะคนไม่สบายใจใคร อีนี่เมียอีนี่ก็แม่คาถามคือใครลาําบากอีผัวลาําบากแล้วเรามันจะอยู่กันยังไงทีเนี้ยวันหนึ่งมันจะเลิกกันนะวันหนึ่งมันจะเกิดการสะสมแบบเนี้ยปัญหาเขาแก้ไขไม่ได้ถ้าเขาทิ้งมึงขึ้นมามึงอย่าคิดว่าเขาจะเลือกมึงนะบางทีเขาอาจจะเลือกแม่ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่ามั่นใจเกินไปเพราะมึงก็ไม่ได้สวยไปมากกว่านี้แล้วนะเพราะฉะนั้นอย่ามั่นเกินไปก็ฝากไว้คิดด้วยล้วกันนะเออเอาแต่พอประมาณเอาแต่พอประมาณเออคําถามต่อไปทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน สองคนเมื่อกี้เนี่ยมาอยู่ทนี้